Big, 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 big fruit, big fruit, big fruit.
Snoop King Yes.
บางก็อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจแค่อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ จากเหนือสู่เมืองกรุงผ่านไป2 ปีต้องใช้ชีวิตแค่พอทุนตั้งหน้าตั้งตาทำเพลงอยู่ซอยเสียใหญ่เขตรัชดาก็สู้ชีวิตเพื่อพบกับวันใหม่ กูเจอสาวต้องมากมายให้กูวันไหนแต่กูไม่เอากูลูกผู้ชาย No พอทีถ้ามีสาวมหาลัยอยู่ข้างกายมันคงจะดูดี
บางก็อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจแค่อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ
บอกผมทีอย่านอกใจถ้าหากว่าผมดีเรียนมหาลัยถ้าเครียดไปก็ช่วยบอกผมที เดี๋ยวพี่จะพาไปล้างมอดื่มเบียร์กันสองคนละบอกรักแบบไม่ต้องรอ
Yo โลกแห่งความจริงใครเขาบอกความรักเป็นเรื่องเล็กและครอบครัวเราจะเกิดได้ไงเพราะถ้าหากว่าคุณไม่มีเซ็ก Yes มันพูดอีกก็ถูกอีกกูจีบสาวมหาลัยทั้งที่การศึกษากูถูกฉีกกูย้อนมองถึงอดีตในสมัยที่กูเรียนม.ต้นไม่มีเงินซื้อกระเป๋าใบใหม่แต่ไม่เคยสนใจในคำคนอ้อ เจ้ากูเรียนจบแค่กศน.ปริญญามันไม่มีความหมายกูหาเงินได้แค่นั้นพอฟังไว้
บางก็อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจแค่อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ
Mixtape Volume 3